แตงโมแตงโมแตงโมเห็นแตงโมคิดถึงแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมใครก็รักนะสาวแตงโม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชายเสลภูมิคร
หัมูกันจ่ายครับหมูกันจ่ายครับ
บ วันนี้เราไปที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ก็ไปวัดบุยายใบ
ครับบุยายใบอยู่ที่วัดอำเภอศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์
ครับ
จังหวัดปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีแล้วพรุ่งนี้เราไปที่นี่เลย
ไปที่
อรัญประเทศอำเภอวัฒนานคร
จังหวัดสระแก้ว
ครับ ไปที่วัดนครธรรมอ่าวันนี้เจอกันนะครับ
ครับ
วันนี้เจอกันอยู่ที่วัดบุยายใบ
ครับ
เดินทางไปกำลังเดินทางไปครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาวขาวสาวที่สวยมอบความสุขความสุขบันเทิงกันครับ เอส พี โปรโมชั่นลูกทุ่งดาวดวงใหม่ สิบสี่ มีนาถึง ยี่สิบ มีนาครับ ที่วัดบุยายใบ อ้าวเฮ้เฮ้เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยลูกทำบุญกันแล้วอิ่มบุญกันแล้วเชิญด้านหน้าเวทีวันนี้พบกับสองผู้เฒ่าประชันกับสองสาว เอส พี โปรโมชั่น ขอบคุณสำหรับผู้จัดงานของเราครับออกกันในระดับมืออาชีพครับเฮียสมปองครับ เอส พี โปรโมชั่น ค่ำคืนที่สี่ของงานของเราแล้วเรียนเชิญนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยชาวปราจีนบุรีครับ เฮียสมปอง เอส พี โปรโมชั่น น้องนางหางเกิงของเฮาโยกย้ายใจเอวแล้ว เอ้า เฮ้ เฮ้ เอ้า เฮ้ยผลงานเพลงสาวโรงงานและก็สาวบ้านเชียงกันแบบยาวๆกันเลยนะครับผมซึ่งก็เลยหน้าเวทีครับมอบให้พิเศษสำหรับหนุ่มโรงงานสาวโรงงานของเราครับแนะนำบทเพลงกันมาวันนี้เราพบกับสองผู้เฒ่าก่อน และพบกับสองสาว newstar เยี่ยมเลย รถไฟมาไม่ได้หลับได้นอน นอนก็นอนบ่หลับ จับก็จับบ่ได้ สวยหลายหลาย งามนั้นนะอี
<laughs>
โยกไปครับโยกไป ฝากด้วยนะครับขึ้นลูกใหม่ดาวดวงใหม่ครับยี่หวาอาซีข้าวหอมอาซี
เยลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้วัยปิงพอดี
ยกไปสาวสวยหน้าเวทีลูก
ก็มาแต่งองค์หญิงกายรักเจ้าเรียงลายไว้ไปดูของดี
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอวเป็นเอวไว้เอาลูกโยกไว้ลูก
ลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยลมโซพีก็มาที่แอนนำ เฮ้ย ชีวิตเยลมนานๆต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนอน
เอารางวัลมอบได้รางวัลมอบได้จ้ะ
แกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บกำมาหลายปี
เอาคนไหนเอวดีหน้าเวทีหน่อยสิ
เธอนะต้องมายืนละเลไล่ลำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆมาอยากได้อากาศเอวพอดีอะไรที่พอดีได้กินละกีกะตา
เฮ้ยเฮ้ย เอายกไป สายไป
โอ้
ยังไง
ไม่ใหญ่ไม่เอา ไม่ยาวไม่เอา
เอาไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอา เอาอะไร เอาแหล่ๆเอาแหล่ๆเอาเหยียบไป ขอเสียงคนสวยหน้าเวทีหน่อยเร็ว โอ้โหเอาเลยลูกเต็มที่เลยลูก ขอบคุณสำหรับบอสผู้จัดการของเราครับ เอ พี โมชั่นเฮียสมปองครับผม เอาสนุกสนานกันเต็มที่เลยครับผมยายแบงของเราครับวันที่สี่ครับงานเราถึงวันที่ยี่สิบจ้ะ
บัดนี้เยลามแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเข้ารำมีลูกคอยนั่งพัดบีเอาใจ
เยอะไปเยอะไป
เป็นอาชีพต้องใช้การโชว์
หนุ่มใหญ่จะแพ้หนุ่มเสื้อดำ
ยังหาดูกันไม่ได้ มาแสดงเป็นแถวแถวสะใจ ดูต่อไปที่พัทยาพรพง
ที่ไหน นี่น้องนางฝังเครื่องเอวดีทุกคนเลย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ข้าวหอมอาซียี่หวาอาซี บทเพลงใน ยูทูบครับปวดหัวจิ้วจิ้ว เอาสวยๆหน้าเวทีขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว เอาผู้บ่าวด้วยโยกย้ายสายเอว เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย เอาเลยเว้ย
อย่าเล่นตีกัน
เฮ้ยอย่าตีกันนะตีกันเลิกเลย
เก้าจัง หมดเรี่ยวแรงพอรังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอา
อายกไปลูกตอนเล็กหน้าเวทีเอาละเอาเลยเว้ย ฝึกไว้ลูกเวลาใช้งานจะได้คล่องนะ
มันเป็นแถวเมืองป่าใจ
ยังไงยี่หวะ
ก็ไปที่พัทยาวัด
ไม่ต้องไปถึงพัทยาที่วัดปู่ยายใบของเราถึงวันที่ยี่สิบนะครับผม เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีกับทีมงาน ดาวดวงใหม่เอสพีโปรโมชั่น
ช่วงนี้ สาวบางโพเท่าไหร่
มาคนไหนเอวดีหน้าเวที
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
สาวปลาจีนมาลูก สาวท่าตูม
คิดถึงปาจีนเคยอยู่บางโพคิดถึงปาจีนคิดถึงปาจีน
คิดถึงปลาจีนมาปลาจีน นั่น เอาโยกไปลูกโยกไปหน้าเวทีเอาเลยลูกโอ้โหเอวเป็นเอวเอว ห้าจี เว้ย
อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุข
เฮ้เฮ้เฮ้รางวัลมอบได้เลยครับ ข้าวหอมที่หวาอาซี เฮ้ย
อยู่บางซื่อก็ไม่อ่อนอยู่บางฟางแล้วไม่โนอยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไง
เฮ้ เฮ้ เอา เอา เชิญเชิญ
อยู่บางมดพนากันหมดอยู่บางมดไม่ใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักใครอยู่บางไผ่ก็เหมือนบาง
ย้ายมาอยู่ที่บางท่าตูมนี่ ยกไปผู้บ่าวยกไป
อยู่บางพีก็ทิ้งกับแม่อยู่บางกรวยก็เรียกคนแก่ถ้าจะแย่ก็ต้องกลับบาง
เฮ้เฮ้เอาว่ามา ยกไป
โอ้ยคิดถึงบางโพ
อายกไปนะครับผมสนุกสนานกันเต็มที่
คิดถึงพี่ตายที่
อย่าตีกันตีกันเราเลิกเลยเอาซอยยิกๆอีกแล้วเออ เพลงอาจารย์หมูแม่ดังทุกเพลง
เสียตั้งนานถึงมาฉันเลยไม่โกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหแล้วมัน
โอ้โหโอ้โห เอวเบลอเลย ยังไงลูก สายสายสาวน้อยหน้าเวทีลูก สายลูกสาย ช้าช้า slow slow ลูกเออ slow เออบอกไว้ลูกเวลาใช้งานจะได้คล่องตอนนี้สิบสองปีสิบแปดปีได้ใช้งานแล้วเอวนะ speed ลูก speed เอาไป speed ลูก speed เออมีขึ้นมีลงมีเร็วมีช้า เอา
คิดถึงพี่ตายที่สาย
เอาซอยยิกๆอีกแล้วเอาเออเอาซอยเข้าไปลูก เฮ้เฮ้เฮ้หน้าเวทีก็ซอยยิก
จากบางโพไปเสียตั้งนานที่มาฉันเลยไม่โก
ๆโอ้โห
กลับมาเป็นสาวบางโพ
โอ้โหโอ้โห
จริง
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยโอ้ยคิดถึงปาจีน บางมอนก็จะกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ
นี่มาอยู่ที่บางท่าตูมปาจีน
อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซื่อก็จะกลับบาง
ยกไปสาวน้อยหน้าเวทีลูก
อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางก็จะกลับบางโพ
เออนั่น นั่น โยกไปลูกโยกไป
อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพี
เอาหนุ่มๆอย่ายอมแพ้
บางโพ
เฮ้ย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  เอา
บางโพ
ตายไปลูกตายไปลูกโอ้ แต่ละคนนี้เอวหวานเอวห้าจีสนุกกันต่อครับ
ช่วงนี้ก็ จบไปแล้วนะคะกับการเปิดตัวของพวกเรา
อ่าฮะ
แนะนำตัวอีกสักรอบแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องข้าวหอม อาร์ ซี Music รายงานตัวค่ะ
น้องยี่หว่าอาร์ซีมิวสิกรายงานตัวนะคะ
ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะณปราจีนบุรีหรือว่าวัดปู่ยายใบนะคะ
อ่าฮะ ได้แล้ว
คนไหนยังโสดส่งเสียงหน่อยเร็ว ให้กำลังใจนักร้องหน่อยได้ไหมขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม
ส่วนส่วนมากนี่เสียงกรี๊ดนะคะจะมาจากด้านผู้หญิงนะ
ค่ะเอาฝั่งนี้มีเสียงไหม
แสดงว่าเมื่อกี้พี่ๆมาแล้ว
เป็นไง
เห็นไหม
เป็นไง
บอกแล้ว
โสดไหมโสดไหม
เป็นไง อ่ะส่งเสียงทีนึงเป็นกำลังใจให้นักร้องหน่อยได้ไหมคะหนุ่มๆ
เอาเสียงคนไหนสวย
ไม่มี
อ๋อ เอาถูกใจไหม
ไม่มี อ๋อสี่คน
อ๋อ
ถ้าสวยขอเสียงหน่อยเร็ว
วันนี้ก็สนุกนะคะที่ได้มาเยี่ยมพี่ๆชาวปราจีนอีก
โอ้ยเพิ่นบอกภาษาลาวว่าเป็น
อ่าฮะ
แล้วนะคะก็อ่ะเดี๋ยวเราสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
ฮะ แปลว่าอะไรพูดภาษาไทยหน่อย
เป็นศัพท์ใหม่ แปลสิ
เออ
อะไรนะขออีกทีได้ไหมคะ
บองเชอร์
พี่โคตรชอบเออ
เออ
ใช่ไหม
เอา
เออ
เขาบอกว่าทางนี้ เอฟซีลำไย
ไม่เราก็เก่งเกินบางทีอะเราก็เก่งเกิน
ไม่จริงๆวันเกิดเราก็อยู่
อ๋อ
เออ
อยู่ที่เดียวกันโอเคเข้าใจแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวได้ฟังแน่นอน
อ่าฮะ
เฮ้ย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  ขออภัยด้วยนะคะที่รัก
อ่าฮะ
อย่าดูดบุหรี่นะคะนักร้องแสบคอเดี๋ยวร้องเพลงให้ที่รักไม่ได้นะคะ
ใช่ขอความร่วมมือนิดนึง
ขอความกรุณาหน่อยนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
นักร้องแสบคอนะคะที่รัก ยังไม่เหนื่อยเหรอ เฮ้ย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  ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆจังหวัดปราจีนชามนี่ อ๋ออยากฟังเพลงอยากฟังเพลง อ่ะหนึ่งสองสาม
ขยับเข้ามาได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมซะหน่อยอ่ะ ถ่ายรูปรวมซะหน่อย หนึ่งสองสาม อ่ะเขาพูดว่าอะไรนะ
อยากคิดถึงบ้าน
อืม
อ๋อ
ถ่ายชัดๆนะคะนักร้องเดี๋ยวไม่ตรงปกนะคะ
มีฟิลเตอร์ไหมคะคุณพี่ฟิลเตอร์
ถ่ายรูปกับนักร้องสาวยัง
ทำไมกลัวอ้วนเหรอ
ถ่ายยัง
ไม่ใช่
จะถ่ายหลังเวทีได้นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะพี่พี่ที่ปาจีนน่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่า ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอ่ะเบียร์หมดสั่งเบียร์ด้านโน้นนะจ๊ะเดี๋ยวส่งต่อกับพี่ๆทีมงานนะคะแล้วก็ขอบคุณเฮียอเอ้ยไม่ใช่เฮียอ
เฮียสมปองนะคะ
เฮียสมปองนะคะขอโทษนะคะขออภัยด้วยค่ะเฮียสมปองเอส
โอเคคุณพี่
พี Promotion นะคะที่ไว้วางใจทีมงาน อาร์ ซี Music ของเรานะคะแล้วก็ฝากพี่ๆติดตามเพลงของพวกเราด้วยนะคะกับบทเพลงปวดหัวติวติวนะคะแล้วก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพร้อมไหมคะเดี๋ยวนับหนึ่งถึงร้อยนะคะแล้วเราจะถ่ายรูปหนึ่งนะคะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งร้อย
โอเค
มีเสียงด้วยเหรอ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ